ผม ไม่ใช่ที่ซอม
บ้านตรงนี้บ้านอะไร
บ้านเฝ้างาม
บ้านเป่างาม ตำบลอะไรบอก
ตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
มันใส่ต้นมันเป็นยังไง
แต่ต้นมันก็แข็งดี แต่น้ำหนักมันนี่ใช้ได้เลยนะ น้ำหนักก็ดีเลยละดูดูปีนี้
แล้วแล้วพวกแมลง
แมลงก็ไม่ค่อยควรอีกอะ
ฮะ
แมลงก็ไม่ค่อยมีก็ดูไปแมลงไม่ค่อยมีแล้ว
เล็งหัว
ถ้าต้องการให้หัวใหญ่ใส่
หัวใหญ่
สูตรเนี้ยสิบสามสิบสาม
ใส่ใส่สูตรสิบสามสิบสามยี่สิบ
และเขายูเรียไปด้วย
เข้ายูเรียไปด้วย
ให้มันเขียว แล้วฉีดโสมแดงไหม
สีสมแดงประมาณ
ฉีดโสมแดงกี่ครั้งอะครับ
สมแดง ที่แรกก็อาทิตย์หนึ่งสี่หนหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง
แต่บำรุงมาตั้งแต่ปลูกลงในดินเลยนะโสมแดงนะ
อ่า
ทั้งหมดฉีดไปแล้วสี่ครั้งเต็มๆอีกครั้งนี่
สี่ครั้ง สี่ครั้งหมดไปกี่ขวด
หมดไป
หมด
สี่ลิตรยังไม่หมดเลย
อ๋อสี่ลิตรไม่หมด
ยังไม่หมดนะว่าจะฉีดอีกก็ดูที่เรามันยังเขียวป๋ออยู่นี่ คนละถุงละห้าโลนะที่เห็นเขาใส่มาจากสระบุรี แตกต่างกันเยอะ
ทำไมของเขาเป็นยังไง
ของเขามันใส่มาเยอะของเราแค่ถุง แค่นิดๆหน่อยๆ ก็ไปสั่ง เอาไปขึ้นกิโลดูแม่ค้ามันก็บอกว่าโอ๊ย น้ำหนัก ดีนี่หว่าดู
อืม
ดูแล้วไม่น่าถึงห้าโลเลย
ของใครของเราอะนะ
ของเรา
อ๋อแต่ของเขาเยอะ
ถั่วเหมือนกันนี่เก็บอยู่ทุกวันนี่เอาไปขายก็ขายขาดก่อนเขาอีกอะเพราะมันกรอบ
อืม
อืม
มันกรอบแล้วก็ กรอบสีมันก็ผิวดีด้วย
ผิวดีด้วย แล้วไม่มียาฆ่าแมลง
อ่าแล้วสีล่ะแล้วสีสีหอมเป็นยังไงนะพี่ที่ พี่ลองอธิบายให้ฟังที่มันเป็นยังไง
ที่ที่ที่สีมันนี่ก็สีมัน ถ้าเกิดมันจะมันจะเป็นแดงอยู่อย่างเงี้ย สีมันก็สีแดงดีเข้มดีนี่ถ้ามันแห้งถ้ามันแห้งไปมันก็แข็งแกร่ง
แดงเข้ม อืมไม่น่าไม่เน่าแน่ใช่ไหม
ไม่เน่าไม่เน่าเพราะเราไม่ได้เร่งปุ๋ยเร่งอะไรเราเร่งแต่ ปุ๋ยสีอย่างเดียว
แต่พี่บรรชัยได้สรุปยอดทั้งหมดคือเท่าไหร่โฮ
มีสักหกตันนั่นแหละ
ที่ไปหกตันแล้วลุงลินล่ะครับ
ลุงลินก็อยู่ประมาณ เห็นพูดว่ากูจะได้จักสามตันเนี่ยคนว่า เออ
<laughs> พันพันซื้อมาด้วยกันแล้วปุ๋ยแล้วปุ๋ยลุงลินใช้
พัน พันซื้อมาปุ๋ยแกใส่ปุ๋ยไม่รู้กี่เที่ยวนะแต่เห็นของแกหลายลูกเหมือนกันละ
สรุปยอดแล้วก็คือพันเท่ากันแต่ผลผลิตต่างกัน
ผลผลิตต่างกัน แตกต่างกันเยอะเลยละแกก็บอกว่าเยอะเลยละ
เยอะเลย
น้ำหนักน้ำหนัก น้ำหนักนี่หนีกันเรียกน้ำหนักอะ
เฉลี่ยแล้วขายออกไปส่งไปโลเท่าไหร่
โลละสี่สิบห้าสี่สิบสาม
ที่ที่
แล้วก็มาสี่สิบ
แล้วได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ ที่ว่าประมาณประมาณประมาณเนี้ย
ยอดเงินก็อยู่ประมาณสักสองแสนกว่าบาท